สวัสดีราเรลเธอต้องการอะไรเหรอนี่มันหลังเที่ยงคืนแล้วนะฉันต้องลุกขึ้นมาเปิดไฟเพื่อที่จะคุยกับเธออย่างนั้นน่ะเหรอโอ้พระเจ้าไม่นะฉันเบื่อฉันลำคาญมากนี่มันเวลาดูซีรีส์ของฉันหยุดนะฉันบอกให้หยุดไงอีเวนหยุดเธอมองหาอะไรเหรอมองหาเพื่อนเล่นอย่างนั้นเหรอเชิญป้ายหน้าเลยวันนฉันลาก่อนฉันอยากลาออกจากการเป็นเจ้านายของเธอหยุดนะฉันบอกให้หยุดไง ไม่ต้องมามองหน้าฉันเดินล,ลงไปเดินลงไปเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเรียกฉันและอยากขึ้นมาบนเตียงโดยเด็ดขาดอย่าบอกว่าฉันไม่เตือนนะฉันห้ามเธอขึ้นเตียงเธอเข้าใจไหมอย่าขึ้นเตียงโอ้ไม่กาลงไปเลยนะรอเร็วฉันห้ามเธอไม่ฟังเลยนะสรุปว่าเธอต้องการอะไรเธอต้องการอะไรกันแน่นะรอเร็วจุดเดี๋ยวนี้เลยนะเอาละ่ะฉันยอมก็ได้เธออยากได้อะไรเหรอรอเร็ว ฉันยอมให้เธอได้ทุกอย่างแลกกับการที่ฉันจะได้นอนดูซีรีส์ไงได้ไหมเธอทำเพื่อฉันได้บ้างหรือเปล่าฉันขอละ Good night ไปนอน